สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว AODES แปดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้มีแรงม้าอยู่ ห้าสิบเก้า แรงม้านะครับ และแรงบิด เจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่อง V-Twin นะครับ แปด วาล์ว ใช้สำหรับขึ้นเขาหรือลากของ หรือใช้ในการออฟโรดทั่วไปได้อย่างดีเลยนะครับ ตัว AODES แปดห้าศูนย์ เรามีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สอง สีนะครับ คือสีแดงนะครับ สีแดงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำนะครับผม มีด้วยกันอยู่ สอง สีนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจะดูรายละเอียด detail กันนะครับ เรามาดูด้านหน้าของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ สี่ดวงเลยนะครับ นี่ครับ ซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีวินนะครับ วินลากจูงนะครับผม เป็นตัวขนาดใหญ่เลยนะครับ เรามาดูที่ตัววินนะครับ ตัววินเป็นขนาดใหญ่เลยครับ ขนาด สามพันห้าร้อย ปอนด์นะครับ แล้วก็จะสังเกตได้มันจะเป็นแบบเชือกนะครับ ซึ่งเวลาเข้าไปในป่าแล้วใช้ลากวินตัวนี้จะคงทนกว่ารุ่นอื่นที่เป็นตัวสลิงนะครับผม รุ่นนี้มีกันชนนะครับ กันชนเป็นแบบครึ่งท่อนนะครับผม เป็นเหล็กหนาใหญ่เลยนะครับ อยู่ด้านนี้ แล้วข้างหน้านี่ก็เป็นตะแกรงหน้านะครับ สามารถวางกล่องได้นะครับ วางสัมภาระได้นะครับผม ด้านข้างนี้ครับจะมีตัว fender ออกมานะครับผม กันน้ำโคลนกันน้ำกันโคลนกันหินกระเด็นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผม มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มาดูด้านช่วงล่างกันนะครับผม ช่วงล่างเป็นโช้คน้ำมันนะครับ ปรับพรีโหลดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำจะมีกาดหม้อน้ำสีแดงๆอยู่นะครับ ตัวรุ่นนี้จะมีตัวระบบ EPS นะครับ ช่วยเหมือนทำให้เป็นพวงมาลัย power ครับ จะเป็นที่ทำให้คันชักคันส่งสามารถเลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่างนะครับผม ช่วงล่างจะมีตัว อาร์ จี บี อยู่ตรงปลายตรงปีกนกนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าเป็นเพลาอิสระนะครับ เป็นขับเคลื่อน สี่คูณสี่ นะครับผม ด้านนี้จะเป็นหม้อน้ำครับ หม้อน้ำใบใหญ่เลยนะครับ มีพัดลมสองตัวนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นกาดครับ กาดหม้อน้ำเวลากันโคลนกันน้ำกระเด็นอะไรได้ครับผม ตัวนี้ด้านล้อนะครับ เป็นล้อขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับผม ยี่สิบหกคูณเก้าขีดสิบสี่ นะครับ เป็นยางลายดอกลายออฟโรดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็น ยี่สิบหกคูณสิบเอ็ด ขีดสิบสี่ นะครับ สิบสี่ นิ้วเหมือนกันนะครับ ข้างหลังจะกว้างกว่าหน่อยนึงนะครับผม นี่ครับล้อแม็ก ด้านนี้จะเป็นตัวกุญแจนะครับ แล้วก็เป็นตัวชาร์จแบต ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีตัวชาร์จจุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสวิตช์ต่างๆนะครับ มีแตรนะครับ แล้วก็มีไฟพามา แล้วก็มีไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ ตัวสีแดงนี่คือตัว ออฟโรดนะครับ ก็คือถ้าต้องการจะดับเครื่อง กดตัวนี้ได้เลยครับ ข้างหลังนี้เป็นตัว ลิฟต์ไฟนะครับ เวลากดสตาร์ทกดจากด้านบนสีแดงนี้เลยครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ให้กำเบรกนะครับ แล้วกดตัวสวิตช์สีแดงนี้นะครับ เครื่องก็ติดได้เลยนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องโดยไม่ต้องใช้สวิตช์กุญแจกดตัวนี้ได้เลยนะครับ รถก็จะดับ มาดูเรือนไมล์กันนะครับผม ตัวนี้เรือนไมล์ความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ มีโชว์ทั้งกิโลแล้วก็โชว์ทั้งไมล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอกสถานะนะครับ ว่าเป็นขับสองอยู่ อุณหภูมิหม้อน้ำเท่าไหร่ น้ำมันเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เป็นกิโลนะครับ แล้วก็มีวัดรอบ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตัวเปลี่ยนระหว่าง เอ่อ เป็นขับสี่กับขับสองนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม diff lock นะครับ โดยหมุนตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดกดสีแดง อ่า ถ้าเกิดกดเข้าไปอยู่ตรงนี้เป็น four wheel นะครับ แล้วกดออกก็เป็น front lock นะครับ front diff lock สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็น parking brake นะครับ เวลาจอดต้องกด parking brake ทุกครั้ง ถ้าไม่กด parking brake ของตัวแปดห้าศูนย์นี้จะเกิดไฟกระพริบเป็นไฟผ่าหมากขึ้นนะครับ เตือนว่ารถยังไม่ได้กด parking นะครับ สังเกตได้ครับ เวลาเราไม่ได้ใส่ parking brake รถมันจะไหลได้ครับ มันก็เลยเกิดเปิดไฟกระพริบเป็นไฟผ่าหมากนี่ครับ จะให้ไฟดับต้องกด parking brake กลับนะครับ โอเค รอสักพักหนึ่งอ่ะ ดับแล้วครับผม ระบบเบรก อันนี้คือเบรกหน้านะครับ แล้วก็มีเบรกหลังตรงเท้านะครับ สองตัวนี้จะเป็นระบบ combine brake นะครับ ไม่ว่าจะเบรกหน้าและเบรกหลังก็จะเบรกพร้อมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดแฮนด์นะครับผม จะมีแถบ สะท้อนแสงด้วยนะครับ การ์ดแฮนด์กับกระจกทั้งสองข้างนะครับ ด้านหน้าเป็นตัวกันเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์นะครับ L H N R P นะครับผม ถ้าเกิดถ้าจะขึ้นเขา ให้ใช้ตัว L นะครับผม ตัว H คือสำหรับวิ่งตัวธรรมดาทางเรียบธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้ตัว N แล้วก็ตัว R ก็ตัว P นะครับ เครื่องยนต์นะครับผม อันนี้เป็นเครื่องยนต์เขานะครับ เครื่อง V-Twin นะครับ เครื่องเหมือน Rotax ทุกอย่างเลยนะครับผม ใช้อะไรกับเครื่องที่ใช้กับ Rotax ได้นะครับ อันนี้เป็นตัว ฝาถังน้ำมัน คือเติมน้ำมันเติมจากด้านหลังนี่นะครับผม ตัวถังน้ำมันสามารถใส่ได้ สิบแปดจุดเจ็ด ลิตรนะครับผม สามารถวิ่งระยะทางไกลได้หลายร้อยโลเลยครับ ด้านหลังคนซ้อนนะครับ จะเป็นเบาะที่สูงขึ้น แล้วก็มีพนักพิงหลังนะครับ แล้วก็มีที่จับนะครับ นั่งไปสองคนนี่เข้าทางวิบากไม่ต้องกลัวตกเลยนะครับ ข้างหลังมีที่จับให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่างหลังนะครับ เป็นเพลาอิสระสี่ล้อนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างด้านหลัง ก็เป็นโช้คน้ำมันปรับพรีโหลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับ สองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวบอลนะครับผม สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็สามารถต่อพ่วงกับไฟฟ้าได้กับพ่วงได้ครับ ตัวนี้เป็นท่อนะครับผม ท่อเสียอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงสีดำๆนี่เป็นถังน้ำมันนะครับ ที่เติมเข้าไปเมื่อกี้นี้ ถังใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้เป็นแผ่นชาร์จนะครับ ด้านนี้เป็นเพลานะครับ แล้วก็เป็นเพลาอิสระสี่ล้อเลยนะครับ นี่จะเป็นกันชนท้ายนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกับไฟเบรกนะครับ อยู่ด้านหลังเลย ตัวนี้นะครับ เป็นตัวทำให้สามารถเบรกเป็นคอมไบเบรกได้นะครับ เบรกหน้าและเบรกหลังจะพร้อมกันพร้อมตัวนี้เลยนะครับ นี่ช่วงล่างด้านล่างนะครับ จะมีสครับเพจ กันแข้งเครื่องกันเครื่องโดนเครื่องเวลาเข้าไปลุยป่าได้นะครับ เวลาเปิดกุญแจนะครับ จะมีไฟ daylight ขึ้นข้างหน้านะครับ สองดวงนี้ แล้วก็ถ้าเปิดไฟสูง จะขึ้นไปข้างๆนะครับ ไฟสูงอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานี่นะครับ แล้วถ้าเปิดไฟเลี้ยว มันจะเป็นไฟวงแหวนอยู่ในวงของไฟสูงเนี่ยนะครับ เวลาเปิดกุญแจในไฟเบรกก็จะขึ้นเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดกดเบรก ไฟเบรกก็จะกระพริบนะครับ แล้วถ้าเกิดเปิดไฟเลี้ยวก็จะขึ้น ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับ สองข้างนี้เลยครับ โอเค เราจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผม นี่คือเสียงท่อเขานะครับ เสียงจะเหมือนรถสี่สูบเลยนะครับ เครื่อง V-Twin เหมือนเครื่องพวกฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยครับ จะดูเรือนไมล์กันนะครับผม ถ้าสตาร์ทแล้วจะเป็นยังไง นี่ครับ นะครับ แล้วก็จะความเร็วรอบก็จะขึ้นนะครับผม ตอนนี้เป็นขับสองอยู่นะครับ เดี๋ยวจะกดใช้ปุ่มให้เป็นขับสี่นะครับ พอเป็นขับสี่ ตอนนี้จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ขับสี่นะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงเป็น diff lock นะครับ จะขึ้นกากบาท diff lock หน้าอยู่ ที่หน้าปัดนะครับผม โอเค อันนี้เป็นไฟหน้านะครับผม เปิดตอนกลางคืนนะครับ อันนี้เป็นเรือนไมล์นะครับผม พาชมรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่สีแดงเลยนะครับ สวยนะครับ สีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มีเครื่องรถแท็กนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดเก็บของได้นะ ถ่ายด้านข้างนะครับ คันใหญ่มากเลยนะครับ นั่งสองคนสบายๆเลย ก็รีวิวจบไปแล้วนะครับ ตัว Audi แปดห้าศูนย์ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ ของ Audi แปดห้าศูนย์ นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ